9 ข้อดีๆของการใช้เจโซเลอร์กับกัวซาในการกลิ้งลงบนใบหน้าค่ะ ทุกวันเราทำงานนะคะ มีความเครียดอยู่แล้ว ยิ่งเราจ้องคอมพิวเตอร์นานๆ เล่นโทรศัพท์อยู่ในพฤติกรรมเดิมๆเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อเราเกร็งตัว ระบบการไหลเวียนของเลือดก็ไม่ดี แล้วมันก็ทำให้เกิดริ้วรอยบริเวณร่องหน้าผากได้ด้วยคุณสาวๆรู้ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราใช้เจโซเลอร์กลิ้งลงบนใบหน้า หรือแม้กระทั่งใช้กัวซาเนี่ยค่ะขูดลงบนใบหน้า มันช่วยในเรื่องผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลย ถ้าใช้ 2 อันนี้ควบคู่กัน เพราะว่าในเจโซเลอร์เนี่ยค่ะ เวลาที่กลิ้งมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ตัวกัวซาเนี่ยจะช่วยแบบจุดเล็กๆนะได้มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใช้ควบคู่กันบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากเลย 2 เลยนะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของระบบเลือดและน้ำเหลืองค่ะ เมื่อเลือดไหลเวียนดี ผิวหน้าของเราก็จะได้รับออกซิเจน ก็คือได้รับสารอาหารแบบเต็มที่ 3 ผิวของเราจะสว่างกระจ่างสดใสค่ะ ตรงนี้เนี่ยผิวของเราจะเปล่งปลั่งเลย เพราะว่าระบบการไหลเวียนของเลือดไหลเวียนดี และน้ำเหลืองของเสียก็ถูกขับทิ้งไป มันก็ทำให้ผิวหน้าของเราสว่างกระจ่างใสนะคะ ข้อที่ 4 เลย เวลาที่เราใช้เจโซเลอร์กลิ้งหรือใช้กัวซาขูดลงไปบนใบหน้า เราจะต้องเติมผลิตภัณฑ์ มันจะทำให้ผลิตภัณฑ์ครีมที่เราใช้มันลงลึกเข้าสู่ชั้นผิวของเรา มันจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของครีมตัวนี้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อที่ 5 เลยก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าค่ะ อย่างที่ครูบอกนะคะพอเรากลิ้งไปครีมมันจะซึมลึกลงสู่ชั้นผิว และเมื่อผิวเราได้รับครีมได้รับการบำรุงแบบเต็มที่ริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยมันช่วยลดเลือนได้นะ ส่วนข้อที่ 6 เลยนะคะ ช่วยเรื่องเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหย่อนคล้อย ผู้หญิงเราอายุที่เยอะมากขึ้นผิวเราจะหย่อนคล้อยลงมา ตัวเจโซเลอร์เราต้องกลิ้งตรงกรอบตรงนี้ ผู้หญิงเรามีความกังวลใจมากเลยเพราะอายุที่เยอะมากขึ้นเห็นไหมคะ แก้มตรงนี้จะห้อยๆคล้อยย้อยลงมานะคะ แล้วก็แบบแก้มเนี่ยตรงนี้มันก็จะบวมห้อยคล้อยย้อยลงมา เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะจะช่วยได้ เวลาที่เราทำนะคะ เราทำแบบนี้ เรากลิ้งแล้วเราก็ใช้ตัวกัวซาเนี่ยค่ะขูดเก็บไปได้นะด้วยเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ส่วนข้อต่อไปเลยนะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีปัญหาเรื่องหน้าบวมบาน ช่วยแก้ปัญหาหน้าบวมบานให้หน้าเรียวได้นะคะ และข้อที่ 8 เลยนะคะ ช่วยสำหรับผิวเราที่แบบไม่มีความแข็งแรงทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้นได้ เพราะอะไรเพราะว่าเรานวดกล้ามเนื้อแล้ว ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นแล้วทุกอย่างนะคะ พอผิวหน้าของเรามันแข็งแรงมันจะพยุงผิวเราให้ firm กระชับเต่งตึงขึ้นได้ ส่วนข้อที่ 9 เลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย 2 ชิ้นนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้ คุณก็สามารถสร้างหน้าสวยได้ทุกที่ที่คุณต้องการ แล้วก็สร้างหน้าสวยได้ทุกเวลา เพราะว่าใช้แบบถูกวิธีนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยหน้าเรียว firm กระชับแบบเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีนะคะ วันนี้ครูธัญเปิดคอร์สสอนแล้วค่ะ โดยการใช้เจโซเลอร์กับกัวซาในการที่กลิ้งลงไปบนใบหน้าของตัวเองทำให้หน้า firm กระชับได้ เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าคุณสมัครเรียนตอนนี้นะคะครูธัญแถมให้คุณแบบฟรีๆเลยค่ะเจโซเลอร์1ชิ้น กัวซาอีก 1 ชิ้นนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังไม่จบคุณสมัครด่วนเลยตอนนี้ทันทีนะคะครูธัญแถมฟรีอีกค่ะ ผลิตภัณฑ์ครีมนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ cleansing สำหรับทำความสะอาดผิวหน้า ให้คุณเนี่ยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก และช่วยลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้าได้ด้วยค่ะ และ 2 เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสครับผลัดเซลล์ผิวค่ะ เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพที่เกาะอยู่บนหน้าของคุณ ตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวของคุณได้ และทำให้ผิวหน้าของคุณสว่างกระจ่างสดใสค่ะ 3 เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ครูธัญ love มากเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นคอลลาเจนค่ะ ใช้เวลาที่เราใช้เจโซเลอร์กลิ้งลงบนใบหน้านะ แล้วก็ 4 เลยนะคะ Firming Mask ซึ่งตัวนี้เหมาะมากสำหรับสาวๆที่มีปัญหาผิวหน้าแห้ง เราสามารถใช้บำรุงได้ทุกวันนะคะ เพราะตัวนี้จะทำให้ผิวเอิบอิ่มฟู แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นบนใบหน้าได้ ยังไม่จบค่ะคุณสาวๆครูธัญนะคะ ยังมีน้ำมันมะรุมแถมให้คุณด้วยค่ะ ใช้ควบคู่กับการกัวซาบอกเลยว่าเจ๋งและชนะเลิศมากๆ ตัวน้ำมันมะรุมนี้นะคะ มีวิตามิน A E C เข้มข้นช่วยให้ผิวแข็งแรง ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ถึง 46 ตัว ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะ ยังไม่จบนะคะ บอกเลยว่าใครสมัครเรียนมี gift set กระเป๋าแถมให้คุณไปด้วย เพราะอะไรรู้ไหมใน gift set กระเป๋าใบนี้ มีผลิตภัณฑ์ที่ครูธัญบอก cleansing คอลลาเจน สครับ firming mask น้ำมันมะรุม เจโซเลอร์ และก็กัวซา นี่ค่ะ เรามีกระเป๋านะคะ ใส่ให้คุณแบบนี้เลย คุณสามารถพกพาไปได้ทั่วโลกไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณมีกระเป๋าใบนี้แค่ใบเดียว แล้วก็เรียนรู้ทางคอร์สออนไลน์กับครูธัญสอนทุกขั้นตอนตั้งแต่การทำความสะอาดผิวหน้า การสครับผลัดเซลล์ผิว และการยกกระชับปรับรูปหน้า โดยการใช้กัวซากับเจโซเลอร์ แก้ปัญหาริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยบนใบหน้าทุกจุดด้วยมือของคุณเองกับความรู้ของครูธัญที่ครูถ่ายทอดให้กับคุณรับรองค่ะ คุณจะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กอย่ารอช้านะคะ เพียงแค่คุณมีอุปกรณ์ชุดนี้นะ คุณก็สามารถที่จะหน้าสวยหน้าเด็ก อุปกรณ์ชุดนี้เราไม่ได้ขายนะคะ แต่เราแถมให้คุณฟรีๆเลยค่ะ เมื่อคุณสมัครคอร์สเรียนหินหยกนวดหน้าตัวเองนะคะ มาสมัครก่อนสวยก่อนหน้าเด้งหน้า firm หน้าเด็กก่อนใครนะจ๊ะ
Love กดไลค์รักกดแชร์ ถ้ารักครูธัญแบบมาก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 อย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ทำให้คุณหน้าสวย และเรียนรู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ ครูธัญสอนให้คุณสวย สอนคุณทำการตลาดออนไลน์